ลุงสวัสดีครับพี่แก้วสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวครับพี่เวส
ไอเวทอีกรอบที่มึงกับกูอะ
โอนครบแล้ว เก้าเก้าเก้า
ให้กูต่อยไม่ได้มันมึง เอาเฮียแป๊บนึงถือมีด เฮียเฮ้ยมันเอาจริงแล้ววะ เฮ้ยไอ้เฮียมันกี่หมัดวะ <coughs> ไอเวทกี่หมัดอะ
เจ็บครับลุงผมเจ็บเยอะ
เหลือกี่หมัด
วันสามสี่วันมั้งครับ
เลขเลข
หนึ่งหนึ่งเก้าครับ หนึ่งหนึ่งเก้า
ไอเวทมึงเปลี่ยนปุ่มต่อยใช่ไหม
เฉพาะคลาสสิกครับลุง
โอเคมาเลยมาเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยเซ็งว่ะแพ้แม่งตลอดเลยก็ฝึกมาแล้วเว้ย กูก็ฝึกมาเท่ามันนะ ทำไมมันต่อยกูหน้าพังมูยี่มูเยาหมดเลยวะเนี่ยโอ้เหี้ยแม่ง สัตว์อย่าให้กูเก่งกับมึงนะ แต่กูจะลองขาอ่อนได้มาเอ้ยกูจะลองขาแข็ง
สีนี้เลยไอ้วะ
ไม่แข็งวะ
เออเหมือนกันเลยสีนี้เลยสีแดงเลย จะไปทำดูไว้
เฮ้ยไอ้เหี้ยดิมึงอะไรของมึงวะไอ้สัตว์
นอนเร็ว
มันเหี้ยอะไรของมันวะเซิร์ฟแม่ง ping ว่ะถ้าไม่ ping มันโดนผมแล้วนะไอ้เหี้ย โอ้ยเซพ่อตายเลยวะ
รีเบิร์ธวีต้า
ต้องทำขาแข็งให้เซียนอะ ต้องทำขาแข็งให้ให้ให้ไวกว่านี้
ผมว่าคอมพี่กากเลยทำให้ต่อยแล้วแล็กฉะนั้นต้องไปซื้อที่ไหนครับพี่คัปป้า
ไม่ไหวละไอ้เหี้ย ไก่เวนเนี่ยไอ้สัตว์มาเจอกู มา มาใหม่ แป๊บหนึ่ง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  อืมไอ้เหี้ยนี่ กูให้มึงก่อนแล้วกันไอ้สัตว์ เฮ้ยมันต่อยไม่ได้วะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งต่อยไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรต่อยไม่ได้ ค้างเลย
หลบเลยดีกว่า
มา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 ไอสัตว์อย่าร้องนะมึงอ่ะ
มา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 ไอเวทเอาไอเวทเอาอย่าร้องเวทต่อยใหญ่ร้องเวทฮะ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 เอาละ ไม่ซื่อสัตย์แล้วไงติดติดไม่ซื่อสัตย์แล้วไง
เฮ้ยเฮ้ย
ยังสวนได้ครับ
ไม่ สวนได้ไอ้สัส สวนไอ้สัตว์เก่งเหรอมึงอะฮะเหี้ยเก่งเหรอเหี้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้สัตว์กูชนะแม่งแล้วไอ้เหี้ย
อืมใช่สุดยอดโนหนึ่ง number one number กัตอ่ะ
การชนะมันไม่สนวิธีชนะหรอกเว้ยขอแค่ชนะ
จริง จริงทำไมลุงไม่เอาสนับไปต่อยมาเลยอะทั้งนั้นอะ อืม
จ้ะเดี๋ยวมันจะไม่สูสีไงหมัด
ทำไมลุงไม่เอาสนับเอามีดแทงมาเลยอะ
หมัดมันต้องเจอกับหมัด
อ๋อโอเค